สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษวันนี้วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รัฐสภา ลงมติ รับหลักการ สองร่างนะครับ ที่จะแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญมีทั้งหมดเจ็ดร่าง แต่รัฐสภาหมายถึงสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ประชุมร่วมกัน รับหลักการเพียง ต้องการให้มีการ ญัตติแรกของฝ่ายค้าน ให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งมาจากการเลือกตั้งสองร้อยคน ส่วนอีกญัตติหนึ่งให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญสองร้อยคนแต่ห้าสิบคนมาจากการแต่งตั้ง และหนึ่งร้อยห้าสิบคนมาจากการเลือกตั้งนั่นคือญัตติของฝ่ายรัฐบาล ส่วนญัตติที่เจ็ดครับสำคัญเป็นญัตติซึ่ง พี่น้องประชาชน ได้เข้าชื่อกันตามกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละครับ เพื่อจะเข้าไปแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ ในปัจจุบันซึ่งเห็นว่า รัฐธรรมนูญปี หกสิบ เป็นรัฐธรรมนูญที่เลวที่สุด ที่เอาเปรียบที่สืบทอดอำนาจส่งเสริมการปกครองโดยตรงโดยอ้อมการปกครองระบอบเผด็จการ น่าเสียดายครับ ญัตติที่เจ็ดเป็นของพี่น้องประชาชนรัฐสภาตีตก ไม่รับหลักการ ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะสภารัฐสภาเนี่ย ต่อไปจะเป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชนได้หรือไม่ ภาพเหตุการณ์มันบันทึกเป็นประวัติศาสตร์แล้วครับ ว่าวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ม็อบราษฎรของนักเรียนนักศึกษาประชาชน มาที่สภาเกียรติกายถูกขัดขวางทุกรูปแบบ ถูกใช้ความรุนแรงใส่ฉีดน้ำ ยิงกระสุนยางแม้กระทั่งพบปลอกกระสุนจริงด้วย มีการบาดเจ็บกัน ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งที่ใส่เสื้อเหลืองเข้าสะดวกโยธินเลยครับ ผมเลยมองว่ารัฐสภาเที่ยวนี้โดยเฉพาะสวและสสฝ่ายรัฐบาล ไม่ฉลาดครับ แต่ไม่ถึงกับโง่หรือว่าอาจจะโง่กว่าฉลาดก็ไม่ทราบ ที่ไม่ใช้โอกาส ที่ประชาชนมอบให้แล้ว ในรัฐสภาในการแก้ไขปัญหาของประชาชนแต่ท่านปฏิเสธเอง เมื่อปฏิเสธครับเมื่อวานนี้มีการชุมนุมกันพี่น้องประชาชนที่ราชประสงค์ครับราษฎรประสงค์นะ มามากมายแน่นขนาดครับคุณกดคุณกั้น ยิ่งกดยิ่งมีแรงดันนี่คือกฎธรรมชาติ ผมเลยบอกว่าต่อไป รัฐบาลชุดนี้รัฐสภาชุดนี้แบ่งประชาชนเป็นสองขั้วอย่างชัดเจนขั้วของฝ่ายสวของฝ่ายรัฐบาล แม่สสบางคนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ เอา ปฏิเสธไม่รับร่างรัฐธรรมนูญทั้งเจ็ดฉบับเลยนะ เพราะว่าการศึกษาของประเทศไทยจะเดินทางไปยังไงนะ เห็นแล้วว่าชาติบ้านเมืองเดินต่อไปยากนะครับยากมาก ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะใช้เล่ห์เพทุบายอย่างไรที่จะเดินทางต่อไปรักษาตำแหน่งของตนเองผมก็คิดว่ามันยากที่สุด เมื่อคุณปฏิเสธเสียงของประชาชนคุณปฏิเสธทุกเรื่องที่เป็นเรื่องของประชาธิปไตยกล่าวหาเขาลอยๆว่าอย่างโน้นอย่างนี้ว่าจะล้มสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างโน้นอย่างนี้ครับซึ่งไม่มีเหตุไม่มีผลกล่าวหาว่าต่างชาติให้การสนับสนุนเลอะเทอะกันไปหมด ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนที่มีการศึกษาในระบอบประชาธิปไตยการต่อสู้ของคนเสื้อแดงระยะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ห้าสิบสาม จนปัจจุบันมันส่งผลครับมันส่งผลให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยถูกทำลายโดยการรัฐประหารมีการร่างรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยใช้อยู่ปัจจุบันปัจจุบัน ในเมื่อประชาชนเขายื่นมือไปแล้วที่จะจับมือกับพวกท่านแต่ท่านปฏิเสธเองครับคราวนี้ การเมืองนอกสภาจะร้อนแรงขึ้นร้อนแรงขึ้นและร้อนแรงขึ้น ผมห่วงอยู่อย่างเดียวว่ารัฐบาลเมื่อมันมีทางไปจะใช้ความรุนแรงปราบปรามนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนพอนะครับตำรวจหรือทหารก็เป็นลูกหลานของประชาชนนั่นแหละคนที่ชุมนุมอยู่ในม็อบราษฎรที่นักศึกษาที่เขามาเนี่ยอาจจะเป็นลูกหลานของพวกคุณก็ได้ ทบทวนครับ ผมว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชา อยู่ตำแหน่งมานานแล้วแหละสมควรแก่เวลาแล้วจริงๆครับคุณเป็นต้นเหตุเป็นภาระเป็นปัญหาของประเทศจริงๆถ้าคุณประยุทธ์ไม่ดื้อด้านไม่ ทำกิริยาท่าทางที่จะดูถูกดูแคลนพี่น้องประชาชนไม่ให้เกียรติพี่น้องประชาชนอย่างนี้คุณไม่มีทางไปนะครับ ผมจึงพูดแต่เช้าวันนี้ว่าประเทศถูกแบ่งเป็นขั้วอย่างชัดเจนแบ่งเขาแบ่งเราโดย ไม่ต้องไปอยู่เบื้องหลังไม่ต้องอยู่หลังตู้เย็นครับใครอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ตำแหน่งอะไรเขารู้กันหมดใครหนุนใครไม่หนุนใครใครปราบปรามใครใครรักเฉพาะพวกใครไม่รักอีกพวกหนึ่งเขาเห็นชัดเจนแล้วแล้วบ้านเมืองจะเป็นสุขได้อย่างไรบ้านเมืองจะเดินหน้าไปสู่ความปรองดองได้อย่างไร จึงขอให้ทุกคนทบทวนนะครับว่าสิ่งที่คุณทำพลาดที่รัฐสภาไม่รับร่างรัฐธรรมนูญของฝ่ายประชาชนนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของพวกปฏิกิริยาศักดินาและพวกเผด็จการที่สืบทอดอำนาจครับสวัสดีครับ